คราวนี้มาดูประเด็นเพิ่มเติมนะครับ คือเราจะรวมแรงหรือหักแรงกันอย่างนี้ได้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ แรงจะต้องอยู่บนแนวแรงเดียวกัน หรือ line of action เดียวกันนะครับ ถ้าเราดูภาพตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยแรงนะครับอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ แรง 2 แรงนี้ แรง 2 แรงนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแรงจะต้องอยู่บน line of action หรือว่าพูดง่ายๆคือมันอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แต่ถ้าเราเรียนในระดับสูงต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าแรง 2 แรงเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นตรงเดียวกัน เช่นตรงนี้ 3 นิวตัน ตรงนี้ 5 นิวตันเนี่ย เมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิด couple moment ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่ให้สังเกตนะครับ แต่ว่าไม่ต้องคิดมากนะครับ อาจจะรวมกันเลย3บวก5เป็น 8 แต่จริง ๆ แล้วถ้าแรงไม่ได้อยู่ใน line of action หรือในแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ย เห็นไหมครับ นี่อยู่กันคนละแนวเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด couple moment ด้วยนะครับ หรือ moment คู่ควบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องมารู้จักคำว่า rigid body กับ deformable body นะครับ rigid body เนี่ยคือเมื่อเรา apply force หรือให้แรงไปวัตถุจะไม่เปลี่ยนรูปร่างนะครับ เช่นก้อนหินแข็งๆเนี่ยเมื่อเราออกแรงไปเนี่ยก้อนหินก็ยังคงเป็นก้อนหินเหมือนเดิมนะครับ ส่วน deformable body ก็คือวัตถุที่เมื่อเราออกแรงแล้วมันจะเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับ เช่นยางลบนะครับ พอเรากดเนี่ยยางลบมันก็บุ๋มลงไปนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็คือตัวอย่างของ deformable body นะครับ rigid body เนี่ยตัว rigid body บางครั้งเราจะได้ยินในชื่อว่าวัตถุแข็งเกร็งนะครับ